นี่ เขาตี โอ้ นี่ตี 65,000 นี่นะครับนี่ นี่ตัวนี้ 25,000 เนี่ย โอ้ 135 25,000 นะครับเนี่ย ซื้อแพงที่สุดนะครับ เจ้านี่ซื้อเล่แพงที่สุดนี่ 25,000 เบิ่งถ่ายให้ นี่ ยอ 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 นี่ ถ่ายมาละ 25,000 นี่ ตี โอ้ แพง แพง เนี่ย มาเบิ่งตัวอ้วนนำ นี่ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งตัวอ้วน ตัวอ้วนเพิ่นซื้อ 35,000 นะครับ ผมตีให้อ้วน เดี๋ยวมาทางพี้ มาทางพี้ อ้วน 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 อ่ะ เอาเข้า เอาเข้า
ใช่ 8120 ไหมคะ
วุฒ วุฒ 8120 อยู่บ่
8120 อยู่ไหน โคกระบืออันนี้
นี่ คันนี้ บอกเขาหน่อย
ของใคร
35,000
โคกระบืออะไรเนี่ย
โอ้ย เข้าได้เลยเนี่ย มีตัวเมียสามตัวน่ะ
เดี๋ยวนะ มีอีกตัวนึง
เอาตัวอีกตัวนึง
ครับพี่น้องเนี่ยถ่ายเบิ่ง ตัวนี้เขาตี 35 เด้ โอ้ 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 โอ้
เดี๋ยวตามไปเอาเข้าไป เข้าไป
อ้วน นี่ 35,000 เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง ย่อ ย่อย่อ นี่ถ่ายครับเด้อ ถ่ายมันประมาณนี้ ผมได้ประมาณนี้นะ อ้วน 35 อ้วนแน่เลย 140 บ่ฮอดดอกพี่น้อง 137 38 นี่ล่ะ นี่ อ้วน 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 อ่ะ ไปเพื่อพี่น้องเลี้ยงเล่อยู่ นี่เจ้านี่คือให้ราคาดีที่สุดแล้ว ผมถ่ายบรรยากาศตัวรองบ่ทันนะครับเนาะ เนี่ย แต่จำวัวได้สองตัวนี้ เจ้านี่ผมเคยลงไปหลายคลิปแล้ว ตัวเล็กๆแหละ ซื้อราคาแพง ได้จักตัวแล้วนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ พูน โอ้ เพิ่นสิออกแล้วนะครับนี่ สิออกแล้วนี่ ได้ประมาณ 20 แล้วนี่ ว่าเห็นเลข 20 อยู่ กำลังสิออกแล้ว เต็มรถนี่เพิ่นออกเลยนี่ 160 พุ้นเด้อพี่น้อง นี่
รถมาครับ รถมา รถมาครับ รถมา รถมา
โอ้ย มากวนหน้าด่างอีกแล้วเนาะ เบิ่งถ่าย ถ่ายแล้ว อู้ 46 เวียดซื้อ เจ็บขาแหละ หนายาว มาทางหน้าพี่น้อง งัวก็กำลังเข้า นี่ เราจะพาเข้าไปเบิ่งข้างใน โอ้ 162 บ่ได้เบิ่งฟัน ว่า 4-5 ปีแล้วมั้ง ไป เสียงเพลงพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปก่อน ไปก่อน เสียงเพลง เสียงเพลง มื้อนี้รถบ่หลายเด้อพี่น้อง ผมย่างสองรอบแหละ รถไม่เยอะ แต่ก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ในมื้อนี้ควายหลายนะครับ ควายหลาย ร้อยเลี้ยงก็เข้ามาแน่นะ ร้อยเลี้ยงเข้ามาแน่ นี่โล่ง โล่ง ปกติเสาร์ที่แล้วรถเต็มเลยมื้อนี้ <laughs> ภาษาเขาพาเอิ้นก็เอิ้นนำเขา <laughs> ว่ามาจากทางใดนะครับนะ
มา เขาไปอยู่ มา
ยาย เดี๋ยวพี่น้องแป๊บหนึ่ง พากันมาจากอำเภอใดครับ ถามเนี่ย มาจากอำเภอใด
มาจากอำเภอไพรบึงจ้ะ
ไพรบึง บ่ไกล บ่ไกล ไพรบึงพี่น้อง แยกหัวช้าง ไพรบึง กะตาหมากนะครับ ตอนนี้อยู่โซนทางกลาง ไป เราจะพาเข้าไปตรงกลางนะครับ เมืองเวียดให้เท่าไหร่นะครับ นี่ 135 เอา สีขาวเอาเลยครับ แต่สิเน้นสีแดง
โดนนี่เพิ่นก่อน
8,700 บ่ได้พ่อ บ่ได้ บ่ได้ เอา 300 7,300 แต่ผมขายได้
โอ้ อยาก 17,300
มันเปลี่ยนน้ำให้ผมแล้ว 200 ล่ะ สองเจ้าล่ะ สามเจ้าล่ะ บ่ บ่ครับ โอ้ย
พี่น้องแป๊บนึง เพิ่นบอกคอย
รู้แล้ว รู้แล้ว
เดี๋ยวสิเบิ่งถ่ายให้เด้อ งัวอ้วน เดี๋ยวสิถ่ายยาวๆไปเลยดีกว่าพี่น้องนะ
บ่ได้ขายหรอก
ถ่ายให้เด้ ผมถ่าย 8 โมงนี่ผมก็กลับเลยพี่น้อง
เอา 300 ไป แค่นั้นละ ขอ 100
อ๋อ เขามาตัดหน้าพี่เวียดเลยพี่น้อง นี่
ขอ 100 แค่นั้นละ เอา ขายให้เจ้า ขอ 100 น้ำใจ น้ำใจ 300 ไปน้ำใจกัน
เนี่ยจักพัน
เท่าไหร่ 7,300
โอ้ 17,300
โอ้ย อยู่นู่นก็ให้
เวียดถึงตัดหน้าเลยครับ เดี๋ยว 17,300 นี่ราคาดีตัวนี้พี่น้อง นี่ 17,300 ดีแฮงครับ นี่ 137 บ่เกินเด้นี่งวดนี่ ฮะ จบแล้ว เฮ้ย สิไปทางไหนต่อบัดนี้ โอ้ เดี๋ยวพาไปทางพี้พี่น้อง พาไปทางพี้ เอาสียาวๆ จักหน่อย
ใส่ละ
เอาตัดกันพี่น้อง โอ้ โอ้ เพิ่นต่อแต่เพิ่นอยู่ผู้ พี่น้องไปเบิ่งผู้เด้อพุ่น เวียดต่อ เวียดต่อ แก่อยู่ โอ้ย เป็นงัวไทยโบราณเลยนี่ งัวเทียมเกวียน งัวเทียมเกวียนนี่ 145 ได้ เบิ่งเวียดให้เท่าใดนะครับ เนื้อหลายอยู่ เบิ่งเวียดให้เท่าใด ฮอดสามบ่ ก็สิบ่ฮอดดอกพี่น้อง มันสั้นนะ มาจักโตแล้ว
บ่ทันหนา
นี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเอางัวลงอยู่เด้ ถ้ามันยาวหรือมันช้า พี่น้องก็กดข้ามได้เด้อ นะ คลิปแต่ละคลิป กลางคืนเขาก็ยังหักค่าภาษีไป 30 เปอร์เซ็นต์อยู่พี่น้องนะ ผมยังกรอกภาษีผ่านๆ อยู่ ปกติผมสิเสียภาษี 5 เปอร์เซ็นต์พี่น้องนะ ผมเสียมา 30 เปอร์เซ็นต์มา 2 เดือนแล้ว แต่ผมก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับนะ ถ่ายให้เบิ่งคือเก่า นี่เพิ่นให้เท่าไหร่ เอาไปพี่ เบิ่งเวียดเพิ่นสิสู้เขาได้บ่ ว่างั้นเวียดถืกปาดหน้านี่เนาะ <laughs> เพราะว่าเวียดเขาซื้อก็บ่แพงดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาค่า ล่าสุดนี่ค่าขนส่ง 5,000 ต่อตัวเด้ 6,000 โอ้ 36,000 อยาก เป็นงัวสามอีหลี เบิ่งกันได้สามกว่ากัน ราคาดีแล้วตอนนี้ เบิ่งเขาให้เท่าไหร่ เดี๋ยวขึ้นไปตรงซื้อให้เถอะ ยังม้วนให้พี่น้อง เอางัวมา อยู่นี่ร้อยได้ขายสองน้อยๆ นี่
เท่าไหร่ขาย เรียกไหม เรียกบ่ เอา 4,000 ขายไหม
13,000 14,000 ไล่ให้ฮอด 35 ขาดอยู่ ขาดอยู่พันเดียว ให้ 35,000
36,000
อยากให้ 36,000
ว่าเจ็บขา เจ็บขาก็บ่เอาคือเก่าละเวียด มันบ่เห็นซื่อ
โอ้
มันบ่เห็นซื่อ
ฟูในจังหวัด
ตัวผู้สงสัยมันจะเจ็บขาเลยนี่ เอาไหม มันเจ็บขาน่ะ
หาพี่น้อง ไป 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 ไป
เอาไหมล่ะ มันเจ็บขาน่ะ เจ็บขาแล้วนี่
นับดูให้แล้วพี่น้อง ก็อยู่วัน ยาวเข้ามาเพิ่นเบิดเด้พี่น้อง ประมาณ 8 โมงครึ่ง 9 โมงเพิ่นยังซื้ออยู่ ตัวนี้ 7 โมง 37
อยู่แต่ว่ามันอ้วนบ่ครับ
สอง สี่นะครับ แหม ผมนับได้อยู่ที่ 60 อยู่นะครับ ตอนนี้ 60 นะ นี่รอยเพิ่นซื้อพี่น้อง คันเล่อ้วนเนี่ยจะเป็นที่ต้องการกว่านะครับ กว่าบราหมันอยู่นะครับนะ เล่อ้วนเป็นที่ต้องการกว่าบราหมัน แล้วก็ เนี่ย ตัวนี้งัวผมขายกับอ้ายแล้วนะครับ 34,000 สูง 155 ขายไป 34 พี่น้องก็เบิ่งเปรียบเทียบราคาเอาเนาะครับนะ ก็คอมเมนต์มาก็อยู่ในขอบเขตก็แล้วกัน ปกติผมบ่ค่อยเปิดดอกครับคอมเมนต์ เพราะว่ามีลิงก์ของการพนันนะครับ เข้ามาผมก็บ่ค่อยอยากเปิดปานใดนะครับ เนี่ย ควายนี่ก็ซื้อดีครับพี่น้องนะ นี่ก็แม่นเบิดเลยนี่ของเวียดนะครับ เอาพี่น้องถ่ายมุมสูงด้านหลังตลาดนี่พี่น้องเนี่ย งัวมื้อนี้บ่หลายเลยพี่น้อง ห่างๆ ข้างหน้าของหันปกติรถจอดแน่นเลยนะ งัวบ่หลาย นี่ๆๆ พูด ฟังนะพี่ชนะเนี่ย โอ้ ราคาผมถ่ายให้เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ราคาแข็ง แข็ง แข็งนะครับ แข็งโป๊กเลย พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับนะ เปรียบเทียบ เบิ่งคลิปย้อนหลังนำนะครับนะ ผมก็ยังถืกหักภาษีอยู่ 30 เปอร์เซ็นต์อยู่พี่น้องนะ แต่ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับนะ ปกติเขาหักแค่ 5 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง ผมยังกรอกข้อมูลผ่านๆ พี่น้อง 3 ปีกรอกภาษีเทื่อหนึ่งนะครับ ทั้งภาษีสหรัฐ ทั้งภาษีสิงคโปร์นะครับ ผมกรอกผ่านๆ อยู่พี่น้อง เพิ่นหักผม 30 เปอร์เซ็นต์ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปทางพุ้นก่อน มีการซื้อขายกันแหละ 22,000 ฮะ ดีแล้วล่ะ 22,000 โอ้ มันแค่ขีดจังซี่ ขีดยาว
ว่ายังว่า ขีดหลายยังว่า ซื้อได้ถือว่าสีเจ้าเลย
พี่น้องเบิ่งเอา เปรียบเทียบเอาหลายๆ คลิปเอานะ นี่ 22,000 ท้าย 145 ได้ เวียดซื้อนะครับ เวียดซื้อ งัวงามก่อน เบิ่งเพิ่นสิ อู้ เบิ่งรอยเลี้ยงนะครับ เพิ่นสิให้งัวงามเท่าใดนะ บ่แม่นแม่ลูกพี่น้อง บ่แม่น เป็นงัวสาว 155 ได้นะ เบิ่งเพิ่นให้เท่าใด อ้าว มาแล้วพี่น้อง ถ่ายมาพอดี หางยาวดีอยู่พี่น้องนะ <coughs> เบิ่งเพิ่นสิให้บ่รอยเลี้ยงพี่น้อง ผมจะถ่ายให้เบิ่งจัก 10 เด้อครับ 10 โตนี่แหละ 10 กว่าอยู่ดอกนะ ไหนๆ พี่น้องก็สละเวลาเข้ามาเบิ่งแล้วนะครับนะ นี่ เบิ่งสิมีราคาบ่ นี่เวียดมาเลยพี่น้อง เวียดมาถามตัวนี้ งัวงามเลยพี่น้อง งัวรอยเลี้ยงเพิ่น สีแดงๆ เลย 20,500 เป็นงัวหลักสองนะครับ พี่น้องกดข้ามไปได้เด้อ กดข้ามไปได้เด้อครับเด้อ นี่ 20,500 อยาก 142 นี่ยาวดีอยู่ สมเงินอยู่ตัวนี้ บ่ ราคาบ่สูง เป็นงัวงาม งัวแดงนำ เป็นตาเลี้ยงนะครับ เป็นตาเลี้ยง เสียง โอ้ย ได้เบิดจักป๋องเนาะ เสียงดังให้หน่อยเนาะ เอาพี่น้อง นี่เวียดมาตัดแล้ว 32,000 เวียดนามเขาต้องการงัวหลายนะครับ ต้องการงัวหลายเขาก็เลย บางทีเขาก็บ่ฮู้ดอกพี่น้องว่าเฮาต่ออยู่นะครับนะ เฮาต้องบอกเขาเอานะครับนะ นี่ก็บ่ให้ราคาครับ งัวลอยเลี้ยงนะขายยากนะครับ งัวลอยเลี้ยงขายยากนะครับ เนี่ย เพื่อที่ได้ขายเนี่ย ลอยเลี้ยงเนี่ย นี่ เนี่ย ขายยากครับ ขายยาก บ่คืองัวเนื้อ บ่คืองัวเนื้อ คล้ายๆ เพิ่นก็มาสืบราคามากกว่านะครับนะ มาสืบเบิ่งนะ เวียดนาม 3,500 เวียดให้ นี่ ตัวซ้ายมือสูง 140 เนี่ย โอ้ งัวกำลังเข้ามาพี่น้อง 7 โมง 4 นาที เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งงัว 13,500 เขาให้ราคาแล้วพี่น้อง ผมหลบงัวก่อน เดี๋ยวผมถ่ายอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วล่ะครับ ได้ 10 กว่านาทีแล้ว 15 นาทีแล้วล่ะเนาะ โอ้ เพิ่นบ่เข้าพี่น้อง เพิ่นอยู่หั่นนะ เดี๋ยวสิได้เดินทางกลับแล้ว ผมกลับไปเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับ <laughs> กลับไปกรีดยางก่อน เปลี่ยนอาชีพ เฮ็ดหลายอาชีพเหมือนกันนะครับนะ ว่างจากกรีดยางผมก็หาปลานะครับนะ นี่ได้ 13,500 ส่วนสูงบอกไปแล้วครับ อยู่ที่ 140 เออ เวียดยังบ่มีนะครับนะ โอ้ มีอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นให้เท่าไหร่พุ่น ไปพุ่น ยาวๆ ไป เออ ขึ้นแล้ว งัวขึ้นพี่น้อง งัวขึ้น ขึ้นโคม เบิ่งเพิ่นให้เท่าไหร่ โอ้ ให้ตัวนี้ เบิ่งเขาให้เท่าไหร่นะครับ แม่ลูก โอ้ ลูกตัวแม่
ขาดกัน 100 เดียว
ขาดกัน 100
นะ ให้มันแล้ว เงิน 100 นั่น
โอ้ แม่ลูกฮะ จากพันนี่ 4,000 5,000
เอาไว้เฮ็ดหยัง
แม่ลูก 6,600 อุ้ย แม่มันประมาณเมตรนี่พี่น้อง เมตร 10 อยู่ โอ้ 6,700 แม่ลูก เออ สองตัว สองตัว แต่มีข้อมูลใหม่นะครับ อ้ายแล้วบอกถ้าซื้อแม่ลูกอะ ให้ลูกมันใหญ่ ใหญ่แบบแยกได้นะครับ มันจะง่ายครับ ถ้าลูกมันน้อยแฮงหลายแล้วมันแยกบ่ได้แล้วมันสิขายยากนะครับนะ ให้ลูกมันใหญ่พอแยกพุ่นนะครับ คันสิซื้อแม่ลูกนะครับ นี่คือข้อมูลจากอ้ายนายฮ้อยนะครับนะ พอแยกได้ก็ประมาณ 4 5 6 เดือนขึ้นไปนะครับนะ 6,700 เห็นบ่ อ่ะ ประมาณนั้นนะครับพี่น้อง เบิ่งเอา <coughs> เดี๋ยวจะพาไปทางไหนบัดนี้ โอ้ ทางพี้เนี่ย บรรยากาศนะครับ โอ้ เนี่ย กลางช่วงเย็นนะครับ ผมก็สิมากินกับข้าวร้านนี้ล่ะ กับข้าวร้านนี้ช่วงเย็น พู้น ร้านพู้น เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ดอก พอกินอยู่กับข้าวนะ สาวๆ สวยๆ นะครับ โอ้ อุ๊ย <laughs> นี่หยังล่ะ ปิ้งไก่ ปิ้งกา เอามาก็มา อุ้ย มีแอลกอฮอล์มากินกับข้าวร้านนี้เด้อพี่น้อง ผมกินทุกครั้งนะ เท่าที่คันแม่นผมมานะ โอ้ อันบรามันนะครับ บรามันผสมแบงกัสนะครับ ตอนนี้เวียดให้อยู่ 20,000 บาทนะ 145
ว่าอยากว่าเอาอีหลี
เอา
ลดให้แล้ว
ลดให้แล้ว เวียดนามขาดทุนเนี่ย
ต่อกันโดนแล้ว
ตัวนี้เด้อพี่น้อง นี่
เอาแล้ว ขาดนี่
21,000 นี่เวียดขาย 20,500
20,000 เบิ่ง ยาว
21,000 นะ เวียดนามขาดทุน
นี่ยาว
21,000 นะ เวียดนามขาดทุนนะ เวียดนามไปนะ ไทยร้านนะ แอบมา เอา
ขอกันทำก็ได้ไหม
พี่น้องยังบ่ได้กันเด้ นะ
ว่า อย่าเฮ็ดจังซี่
21,000 นี่ 20,500
บ่
โอ้
บ่ต้องยัดให้กันแบบงามๆ
น้อยๆ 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 อ่ะ
เพิ่นบอกว่าน้อยน้อยน้อย
น้อยก็จะเอา น้อยก็จะเอา
20,500 เวียดนามขาดทุนเนี่ย
เฮ้ย